ฉันพร้อม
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 ฉันพร้อม ใน Dhipaya ประกันภัยเนี่ยนะคะเรามีนโยบายตั้งแต่ระดับบนเลยตั้งแต่ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่เลยท่านดร.สมพรเนี่ยนะคะ เราไม่ได้แบ่งแยกว่าคุณเป็นเพศไหนนะคะทุกคนมีสิทธิ์เสมอภาคกันอยู่ที่ความสามารถนะคะอยู่ที่ความตั้งใจ
ผู้หญิงสามารถทำงานได้เท่าเทียมกับผู้ชายเลย นี่คือหลักสำคัญในโลกปัจจุบันนะคะ
ไม่ว่าเราจะเกิดเป็นเพศไหนผู้หญิงผู้ชายยังไงถ้าเราเป็นคนดีอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วล่ะมันก็จะเจอแต่ความเจริญมีแต่คนรักมีแต่คนเคารพนะคะแต่ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงแล้วเรารู้สึกว่าผู้หญิงไม่เสมอภาคกับผู้ชายเราก็ต้องทำตัวเราให้มันมีค่า
อาชีพนักแสดงเปลืองตัวและเราเป็นผู้หญิงด้วยจะเป็นอาชีพที่มั่นคงหรอจะหารายได้เข้าครอบครัวได้จริงๆหรอเป็นคำที่กระทบกับจิตใจของเราเหมือนกันแล้วก็เหมือนเป็นการสบประมาทเราจะสามารถทำได้ไหม
ในบางมุมเราก็แอบอิจฉากีฬาที่ผู้ชายเล่นแล้วมีการสนับสนุนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะให้เขาหันมาสนับสนุนเราแบบนั้นบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับว่ามีแอบน้อยใจ
ในเรื่องการบูลลี่กันเรื่องรูปลักษณ์เอ่ยอะไรเอ่ยหรือความแพ้ชนะของด้านกีฬามีคนบอกว่าเธอดำเธออ้วนเธออะไรเงี้ยแต่ปูมองว่าเอาเขาพ่อแม่ฉันให้ฉันมาแบบนี้ฉันไม่แคร์ฉันอยู่ของฉันได้จนถึงทุกวันนี้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้พึ่งพวกเธออะไรอย่างเงี้ยแต่กับบางคนอะ โดนพูดจนเขาไม่มีความมั่นใจ
คือการบูลลี่เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าคนที่บูลลี่เนี่ยสนุกปากเขาซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าผลกระทบมันร้ายแรงกับคนที่โดนกระทำมากแค่ไหนถ้าเราเอาสิ่งนั้นน่ะเข้ามาเป็นอุปสรรคในชีวิตเราก็จะไม่สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายได้
เราพยายามหาวิธีการทำงานหรืออุปกรณ์หรืออะไรก็ตามที่จะช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะ balance ชีวิตตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานแล้วก็เรื่องครอบครัวนะคะ
อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนก่อนดีกว่าค่ะคือผู้หญิงเราค่ะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะฉะนั้นกระบอกเสียงที่ดีที่สุดคือตัวเราเองที่จะทำให้มันให้คนอื่นได้ยินเรา
โอเคเรื่องพละกำลังเราสู้ไม่ได้หรอกแต่ว่าในเรื่องของ สมองเนี่ยความคิดทุกอย่างผู้หญิงเราเนี่ยใช่ว่าจะสู้ผู้ชายไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูแลตัวเองในเรื่องของความคิด บทบาทหน้าที่ทุกอย่างความรับผิดชอบ
เราต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายของเราค่ะ
น้องๆผู้หญิงสามารถมีความพร้อมและสามารถแข่งขันได้กับผู้ชายได้อย่างดีเลยแล้วก็พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนค่ะ
ถ้าเรามีความสามารถเราก็ทำออกมาให้เต็มที่เลยค่ะเราเนี่ยเพศหญิงมีศักยภาพไม่แพ้กับใคร
เพราะฉะนั้นเราเกิดเป็นผู้หญิงก็อยากที่จะให้ เข้มแข็งเนาะแล้วก็เป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งทุกวันนี้ผู้หญิงเก่งจะตาย
ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราถ้าเราคิดว่าเราเก่งเราทำได้มันก็ทำได้ค่ะ
ฉันพร้อม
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 Lady Ready ฉันพร้อม